สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก EFF2hand นะครับผมครับวันนี้มาทำรีวิวนะครับผมรีวิวเสียงด้วยนะครับแล้วก็การใช้งานด้วยนะครับผมของ Flamma นะครับผม fs06 นะครับผมก็ตัวนี้เป็น preamp นะครับผม กับแบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์ของจีนนะครับผมเขามาที่หลังสุดเลยที่ผมตามเนี่ยเอฟเฟกต์กลุ่ม ของจีนมาเนี่ยแบรนด์เนี่ยเหมือนเพิ่งจะเริ่มผลิตเพิ่งจะเริ่มทำเอฟเฟกต์นะครับผมก็ แต่ว่างานที่เขาทำเนี่ยเรียกว่า ก้าวแซงเอฟเฟกต์เพื่อนร่วมชาติไปหลายค่ายเลยนะครับผมเพราะงานที่เขาทำเนี่ยค่อนข้างจะตั้งใจทำเลยนะครับผมแล้วก็มันติก็ทำนะครับผมก็แต่ดูพวกเอฟเฟกต์ก้อนเขาเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเป็นกึ่งเป็นเทคโนโลยีหน่อยนะครับจะไม่ได้เป็นกลุ่มพวกสายอนาล็อกนะครับผมอย่างเช่นก้อนนี้ preamp ก้อนนี้ก็เป็นดิจิตอลนะครับผมแต่ว่าที่เท่าลองนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมครับราคามือหนึ่งก็ไม่ได้แพงมากนะครับผมอยู่แถวแถว 2,000 กลางถึงปลายแล้วแต่ร้านนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับผมภายนอกในกล่องถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับผมสวยอยู่ครับเปิดมาก็ จะเจอตัวเอฟเฟกต์นะครับผมครับแล้วก็จะมีคู่มือ ให้นะครับผมแล้วก็มีใบการันตีนะครับผมเป็น preamp นะครับก้อนนี้เข้า1ออก1นะครับผมครับงานสีม่วงงานสีผมว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ธรรมดานะครับผมแต่ว่าพวกการดีไซน์เนี่ยถือว่าอยู่ใน ขั้นสวยอยู่นะครับผมครับ งานสกรีนผมให้ธรรมดานะครับผม footswitch เป็นแบบกดแล้วไม่ได้มีแตกๆอะไรนะครับผมกดแล้วก็ยุบลงไปนะครับผม ครับก้อนนี้อย่างที่บอกเลยนะครับว่ามันเป็น ดิจิตอล preamp นะครับผมครับก็เดี๋ยวผมจะบอกข้อพิเศษให้ของ preamp ของก้อนนี้ให้ฟังนะครับผมก็คือ preamp ก้อนนี้ มันบรรจุแอม7ยี่ห้อนะครับผมเรียกว่า7ยี่ห้อชั้นดังในรุ่นยอดนิยมเลยนะครับผมมาถึง7รุ่นนะครับผมก็ดูด้านข้างนี้ได้นะครับผมเขาจะมีเขียนไว้ให้ว่า preamp ที่เขาให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม ก็ที่ผมดูเนี่ยก็จะมีพวก Vox มี Vox มี Fender มี Mesa นะครับผมตรงเนี้ยก็จะมีเขียนไว้ให้แล้วนะครับผมเรียกว่า เอาแอมดังๆมาบรรจุไว้หมดเลยนะครับ7ยี่ห้อ7รุ่นนะครับผม ครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟสถานะโชว์นะครับผมว่าเราใช้ เลือกแอมยี่ห้ออะไรอยู่นะครับผมก็ต้องดูเทียบกับแอมตรงนี้นะครับผมครับเป็นเข้า1ออก1นะครับแบบที่บอกแล้วก็มีพัก control เนี่ยจะมีมาให้5 control นะครับผมมี level มี gain ข้างล่างนะครับ level กับ gain ส่วนข้างบนก็จะเป็นไต EQ นะครับผมก็คือทุ้มกลางแหลมนะครับผม ครับนอกจากเราเลือกชนิดแอมได้แล้วเนี่ยมันก็ save ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูการใช้งานกันแล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมก็ต่อเสร็จแล้วอย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็น preamp นะครับ ก็คือมันเป็นแอมซิมให้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเพื่อนๆมีก้อนนี้วางก้อนสุดท้ายเนี่ย ก็ต่อเข้า mix ได้เลยนะครับผมไปเล่นร้านร้านไหนไม่มีตู้ก็ใช้อันเนี้ย ยิงเข้า mix ได้เลยระวังก้อนสุดท้ายในบอร์ดนะครับผมแล้วก็ต่อเข้า mix ได้ ซึ่งการต่อของผมในวันนี้จะเป็นต่อแบบยิงเข้า Audio Interface เลยนะครับผมก็คือใช้อันนี้เป็น amp sim เลยนะครับผมครับการใช้งานของเขานะครับผมจริงๆก็ใช้ไม่ได้ยากเลยนะครับผมเราเริ่มจาก ดูที่โหมดก่อนแล้วกันนะครับผม มันจะมี part เปิดปิดนะครับผม เปิดกับปิดนะครับผมแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็คือโหมดเปิดปิดธรรมดานะครับผม ครับ อันนี้ก็คือเหยียบอีกทีก็เป็นปิด ครับผม แล้วเราก็เลือกเวลาเราจะเลือกใช้แอมเนี่ยเราก็กดที่ปุ่มตรงนี้นะครับผม ปุ่มLED ก็จะแสดงสถานะว่าตอนนี้เราใช้ตู้ยี่ห้อรุ่นอะไรอยู่นะครับผม ครับก็เลือกได้เลยว่าจะเอารุ่นอะไร ครับนี่เป็นตู้ เบอร์2นะครับผมเดี๋ยวผมดูให้ว่ามันจะเป็นตู้อะไรนะครับผม นะครับผม AC31 นะครับผมก็จำลองตู้ Vox มาแล้วครับผม ก็ได้อารมณ์อยู่นะครับผม ใช้ได้นะครับผมสำหรับการ จำลองแอมซิมของเขานะครับผม ครับผมอย่างที่บอกนะครับเลือกแอมก็เลือกกดตรงนี้นะครับผมเลือกชนิดตัวแอม ทำเสียงออกมาใช้ได้ครับผม EVH 5150นะครับผมอันสุดท้ายนะครับผม ก็ อันแรกจะเป็น Fender นะครับผมเลือกไว้ที่ Fender ก่อนละกัน สมมุติเรา calibrate เสร็จแล้วเนี่ยเอ้ยเรา control เราตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ย เราชอบเสียงแบบไหนเราก็ save ได้เลยนะครับผมก็กดค้าง ไฟตรงนี้กระพริบก็เป็นอันจบนะครับผม กลับไปดูผลงานนะครับผม ครับตรงนี้ก็ถือว่า save ละเราปรับอะไรก็แล้วแต่ เวลาเรากดเปิดปิดอีกทีเนี่ยมันก็จะได้เสียงที่เรา save ไว้นะครับผม อย่างที่บอกเลยนะครับว่าใช้งานไม่ได้ยากเลยนะครับผมเลือกตู้ก่อนนะครับโดยการกดปุ่มนี้ เลือกตู้เสร็จ เราก็ ตั้งค่าเลยเราอยากได้เสียงประมาณไหนแล้วก็กดอีกทีหนึ่งเพื่อ save ครับแล้วมันก็จะมาอยู่ในที่ตัวมันเองเลยนะครับผม ครับง่ายๆเลยครับผม กับอีกโหมดหนึ่งนะครับผมก็คือเราใช้วิธีเหยียบ footswitch ค้างนะครับผม นี่เปลี่ยนเป็นอีกโหมดหนึ่งแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ตู้ Fender ใช่ไหมครับผมถ้าเราเหยียบอีกทีเนี่ยมันจะเป็นเข้าโหมด gain ของตู้ Fender ครับจะเห็นว่าใช้งานง่ายเลยนะครับผม ครับผมแล้วก็ตั้งค่าได้ save ได้ด้วยนะครับผม เราลองไปเลือกใช้เสียงแตกของ Mesa ดูนะครับผม มันจะเป็นเข้าโหมดเสียง clean ของตู้ใบนั้นนะครับผมก็มันมี2โหมดนะครับแบบที่บอกก็คือเลือก แอม ในโหมดเนี้ยมันจะเป็นแบบเรา เป็นสวิตช์เนี่ยมันจะสวิตช์ระหว่างเสียง clean กับเสียงแตก ก็ถือว่าดีเลยนะครับผมครับ เสียงก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผม ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมอย่างที่บอกเลยว่ามันมีโหมดให้เลือกใช้2แบบนะครับโดยการกดสวิตช์ค้างนะครับผมผมจะทวนอีกทีหนึ่งโหมดแรกเนี่ยก็คือเหยียบเพื่อเปิดปิดบายพาสเลย กับโหมดที่2เหยียบค้างนะครับผม สวิตช์ระหว่างตู้เสียง clean กับเสียงแตกในแอมตรงนั้นนะครับตรงเนี้ยชนิดแอมนะครับผม แล้วก็ยัง save เก็บได้ด้วยนะครับผมว่าโอเคอยู่ครับผม เมื่อกี้มีเสียงตู้ใบที่3นี่เสียงแตกเข้าหูหน่อย ครับก็ save ได้นะครับผม save ก็กดค้าง ไฟตรงนี้ขึ้นก็จบแล้วครับเป็นการ save ละ โอเคครับการใช้งานนี่ไม่ได้ยากมากเลยนะครับผมเรียกว่าใช้งานง่ายเลยครับผม เรามาดูเสียงที่เขา อย่างที่บอกนะครับว่าในคลิปนี้ผมอัดแบบ ใช้ ยิงเข้า Audio Interface เลยนะครับแล้วก็เข้าคอมนั่นหมายความว่า มันก็คล้ายๆกับเพื่อนๆไปเสียบเข้า mix นะครับผมนี่คือเสียงที่ได้ยินเนี่ยเสียงเนี่ยมันก็คือเป็นเสียงที่เหมือนต่อเข้า mix นะครับผมคราวนี้ผมจะลองใช้เสียง clean จากตัวมันนะครับผมแล้วก็ต่อเสียงแตกจากภายนอกเข้ามานะครับผม ผมเอาเสียงที่1ละกัน Fender ปรับหน่อย ครับผมเอาเสียงประมาณนี้แล้วกันเอาต่อเสียงแตกเข้ามานะครับผม ครับนี่ผมต่อเสียงแตกจากภายนอกเข้ามานะครับผมเข้า preamp เสียง clean ที่ตัว Flamma 06 นะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาไล่เสียงที่เขาให้มาทั้งหมดดูนะครับผมเริ่มจากเสียง clean ก่อนนะครับผม เสียง clean ที่เขาให้มา อันนี้ ตู้ใบแรกนะครับผม Fender นะครับผม ครับใบที่2นะครับผม Vox นะครับผม ใบที่3 Coral Reef นะครับผม ส่วนตัวผมชอบเสียงคลีนแบบนี้นะ แล้วก็ไปที่4นะครับ Pixie นะครับผม Pixie Tone Pixie Tone ก็ทำเสียงน่าฟังครับผม แล้วก็ไปต่อไปนะครับ Blue Eye นะครับเสียงที่5 เสียงที่ 6 นะครับผมแอมใบที่ 6 Mesa นะครับผม เริ่มจากเสียง clean ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับไปไล่เสียงแตกนะครับผม แล้วก็ใบที่ 6 นะครับผมเป็น EVH นะครับผม 5150 ครับผม คราวนี้เราจะลองกลับไปที่ใบที่ 1 ใหม่นะครับผม แล้วก็ใช้เสียงแตกดู อันนี้ของ Fender นะครับผม ครับใบที่ 2 AC นะครับผม Walk แล้วก็ใบที่ 3 Coral Reef นะครับผม ผมเป็น Pixie นะครับผม Pixie Tone แล้วก็เสียงแตกที่ 5 นะครับผมในแอมใบที่5 Blue Eye นะครับผม แล้วก็เสียงที่ 6 นะครับผม Mesa นะครับผม แล้วก็เสียงสุดท้ายนะครับผมเป็น EVH 5150 นะครับผม ถ้าเราไม่ถูกใจเสียงแตกของ ตัว Flamma MS 06 เนี่ยเราก็ต่อเสียงแตกที่เราชอบเนี่ยเข้ามาได้นะครับผมโดยเลือกตู้แอมเสียง clean ของเขานะครับผม ลองดูนะครับผมสมมติว่าผมชอบตู้แอมใบเนี้ย ผมก็เปิดทิ้งไว้เลยแล้วเวลาไปเล่นร้านเนี่ยเขาไม่มี mix เราก็ยิงตรงเข้า mix เลยใช้ก้อนนี้ก้อนวางก้อนสุดท้าย แล้วก็เหยียบเสียงแตกเข้ามา แตกจากเมื่อกี้เนี่ยผมเปิดต่อเสียงแตกจากภายนอกเข้ามานะครับผมโดยใช้เสียง clean ที่ตัวมันนะครับผมก็ เท่าที่ทดลองนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับผมสำหรับผมนะครับผมเรียกว่าใช้ได้อยู่ครับผมมีก้อนนี้เข้ามานี่แอมซิม ที่ขายกันในท้องตลาดตอนนี้ก็ผมว่าต้องเริ่มร้อนๆแล้วหนาวแล้วได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นแอมซิมที่เป็นดิจิตอลเนี่ยผมว่าเดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้ขี้เหร่แล้วนะครับถือว่าทำออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผม ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมเนี่ยเสียง clean เขาก็ทำออกมาได้ดี ครับผมต่อเสียงแตกข้างนอกเข้ามาก็แจ๋วเลย ครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมคุ้มค่าอยู่นะครับผมสำหรับ Flamma FS06 นะครับผมอย่างที่บอกเลยว่า แบรนด์เนี้ยเขาค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังในตลาด เอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าที่สังเกตเนี่ยเขาจะยึดเหมือนว่าพยายามทำแบรนด์ตัวเองเนี่ยให้เป็นอยู่ในกลุ่มดิจิตอลนะครับผมก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับว่า Flamma เนี่ยจะออก multi effect รุ่นใหญ่ๆมาให้ชมหรือเปล่านะครับผม ครับโอเคผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Flamma FS06 นะครับผมถ้า เพื่อนๆน้องๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนหรือว่า ใช้เอฟเฟกต์ก้อนไหนไม่เป็นอะไรเงี้ยอยากจะถามเข้ามาก็คอมเมนต์เข้ามาถามใต้วิดีโอได้เลยนะครับผมถ้าผมรู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะตอบให้ถ้าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวจะไปถามเพื่อนๆพี่ๆที่เขาพอจะรู้เนี่ยมาให้คำตอบนะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ